เลี้ยวไม่ได้
วัดเต็มเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะเรามา
ตลาดน้ำอโยธยาครับ
โอเคนะคะไปกันเลย
ตามภูคินมาเล ย ช่วงนี้อยุธยามีโขนกรุงศรีด้วยนะคะ ชมฟรี ไปกันค่ะ มาแล้วเอาเจลก่อนถูถู ถูถูก่อนแล้ว นั่งเรือชมทิวทัศน์ได้ด้วยนะคะท่านละ30 บาท ต้องเดินขึ้นทางนี้นะคะ น้องภูคินเดินไปแล้ว สุดท้ายนะคะ ไป เดินไปเลย วันนี้มาอากาศก็ร้อนเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ ร้านแรกนะคะ มีพวกของดองเยอะแยะมากมายเลย ภูคินอยากกินไหม ตอนนี้ก็เดินไปเดี๋ยวจะไปหาของกินก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นพวกเสื้อของฝากนะคะ สวยๆ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านของเล่นนะคะ อันนี้เป็นร้านของเล่น โอ้อันนี้จะเป็นน้ำตาลสดนะคะ น่ากินเนาะ โอ้ร้านนี้นะคะ น่าสนมากเลย ขนมนมเนย ตอนนี้น้องภูคินก็แวะซื้อขนมนะคะ ที่ร้านขนมนมเนยนะคะ โอ้ ต้องมาลอง ตรงนี้ 40 บาท 3 กล่อง 100นะคะ ใช่ไหมคะภูคิน
ใช่
ใช่ ไปต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวภูคินพาชมต่อนะคะ ตามภูคินได้เลย ไปภูคิน โอ้ยมีสายไหมด้วย โอ้ขนมเยอะมากนะคะ อันนี้เป็น
โรตีกรอบ
โรตีอบกรอบ
แต่ว่าอบนะครับส่วนใหญ่โรตีกรอบคือทอดน้ำมันเหมือนข้อดีคือพี่ทานได้เลยมันไม่เลี่ยน
อร่อยอร่อยค่ะ
ครับ ราคาผมขายราคาเดียวที่นี้3 กล่อง 100 แต่น้ำจิ้มพวกนี้ผมแถมฟรี4รสแต่ว่าชอบรสไหนพี่เลือกแล้วบอกผมได้เลย
ชื่อร้านนะคะ พ่อค้าน่ารักนะคะ ต้องมาลอง อะไรครับ อ๋อ พี่ขอหมด เอาช็อกโกแลตค่ะ เอาชีส dip ค่ะ อันนี้อร่อย
ก็ อันนั้นแหละ
เนาะ
อยาก
ช็อกโกแลตชีส
ชีส dip
dip แล้วก็
ค่ะ
เอาสีชมพูไอ
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
ครีม
สีสตรอเบอรี่ด้วย
ครับ
ใช่
ก็ได้
ไปสิแม่
วันนี้แวะกินข้าวก่อนภูคินอยากกินน้ำน้ำตรงนี้ไม่มีเอาเป็นชาดีกว่าไหม
อ๋อน้ำเหรอลูก น้ำอะไร
จะเอานี้อ่ะ
อันนี้มันติดี
อันนี้ก็ไม่ม กินนี่เอาเก๊กฮวยไหมมึงกิน
คินครับ วันนี้มีการแสดงพอดีเลยนะลูก
ใช่
ใช่ไหมครับ น้องภูคินกำลังทานข้าวอยู่ที่ไหน
มีส้มตำนะ
ตลาดค้างข้าวหนึ่งที่ร้านเมร้าน
อ๋อ ส้มตำร้านนี้อร่อยนะคะ มาอโยธยาตลาดน้ำอย่าลืมนะคะ อันนี้จะเป็นต้มยำกุ้ง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง
น่าทานนะคะ พี่ภูคิน พี่ภูคินสั่งอะไรนะ สั่งอะไรนะเอาแม่เอาก่อน
ก๋วยเตี๋ยว
น้ำมาแม่
ชา
หิวน้ำโอเคคร
โอเคั
บ
เตี๋ยวต้มยำไก่ฉีก สูตรโบราณ
สูตรโบราณ
ทอดมัน
ทอดมันปลาใช่ไหม
ทีเด็ด ใช่
อันนี้ของน้องภูคินนะ รอบนี้แม่จัด2ถ้วยเลย
โอเค
โอ้ยมีไอติมโบราณด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาขนมปังจางจางเปากันนะคะ มาเจอทีเด็ดนะคะ ห่อหมกทะเลย่างนี่
ทะเลรวม หนึ่งรวมกันได้ใช่ไหม แล้วก็ปูครับ
มาเจอแล้วค่ะ
ปลาใช่ไหม
เป็นขนมปลานะคะ ร้านนี้มีเยอะเลย เดี๋ยวซื้อก่อน อันนี้นะคะ ทีเด็ด
นี่ปลา ตะเพียนต้มเค็ม
ปลาตะเพียนต้นเค็มนะคะ มาแล้วต้องลองนะคะ ตรงนี้ของกินเยอะมาก แป๊บๆนะคะ เต็มมือเลยค่ะ
มีปลา
โอ้อันนี้ก็น่ากินนะคะ ลูกชิ้นยักษ์ลงเรือนะคะ เดี๋ยวเราออกก่อนนะคะคุกกี้ คนเยอะนะคะ คนเริ่มมาเที่ยวกันแล้ว ไปร้านขนมโบราณเมื่อกี้นะคะ น้องภูคินได้อะไรนะครับลูกตัว
ลูกอมยิ้ม
ลูกอมยิ้ม กินแล้วต้องแปรงฟันด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะตอนนี้ก็มาดูช้างค่ะ น้องภูคินไปดูช้างกันก่อนนะครับไปภูคิน อ๋อ พี่ช้าง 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 อ๋อ พี่ช้าง พี่ช้าง พี่ช้าง
ช้าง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 
โอ้ยน้อง น้องน่ารัก
เอาจัดไป
เอ๊ะ ตอนนี้เราก็มาเจอร้านแล้วนะคะ
คุณมี10 บาทไหม
จางจางเปา มีค่ะ เราได้แล้ว วันนี้มาพลาดนิดนึงคือชาเขียวหมดนะคะ ต้องรออบชั่วโมงหนึ่ง น้องภูคินไม่ยอมรอ <laughs> ป่ะ เดินต่อค่ะ น้องภูคินจะนั่งช้างนะคะ ช่วงนี้มีโปรนะคะ ปกติ 400 บาท 20 นาที ตอนนี้เหลือ 200 บาทนะคะ เด็กฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าภูคินนั่งช้าง จะกลัวหรือเปล่าภูคินจะกลัวไหมนั่งช้างอ่ะ ไม่กลัวใช่ไหม โอ้โห โอ้โห <laughs> กำลังจะเดินไปนั่งช้างแล้วนะคะ นี่
ถ้าเลี้ยวตรงนี้เราก็ขึ้น
เลี้ยวไม่ได้
วัดเต็มเลยเนี่ย
วัดเต็มเลยเหรอ
อันนี้กำลังสร้างอยู่นะ กำลังสร้างโบสถ์
วัดอะไรนะ
วัดมเหโย
วัดมเหยง 8 เดือนถึง 22 เดือนน่ะภูคินกว่าจะเป็นช้างเห็นไหม
58 เดือนก็
วันตัวเมียเนี่ย
อ๋อ
2 ปีก็ตัวผู้
2 ปีตัวผู้ วันนี้ภูคินก็พาเที่ยวตลาดน้ำจบแล้วนะคะ
พ่ออยากมีผิดคลิปกับแม่ก่อน
แล้วฝากกดไลค์
คลิปกับแม่ก่อน
กด Subscribe กดแชร์ให้น้องภูคินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครั บ